จะเฮ็ดหยังโข่งเฮ็ด
ต้มเห็ดครับ
เฮ็ดหยังกิน
ลำครับ
ยำ
ครับ
เอามาเป็นก้อยบ่
บอบลำครับ
ยำเห็ดผึ้งขมนี่นะ
ครับผม
โอ้เสียโขงแล้วเฮ็ดนี่กินเด้อครับเสียโขง เห็ดผึ้งขมแม่นบ่โขงนี่
แม่นครับ
โอ้
แก้ว
มา
ยานดี
บาดนี้ครับพี่น้องเพิ่นถ้าเบิ่งเพิ่นไปเฮ็ดสู้กินเด้อครับว่าเฮ็ดจังไดได้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้อง ถึงถึงด้านนั้นตอนลำนี้ถึงตรงครับ
ขั้นตอน
นั่นตอนครับ
มีหยังแหน่บัดนี้
มี
หยังแหน่
น้ำตาลเปียกครับ
มะขามเปียก
พริกป่นครับ
พริกป่น
ผงนัวครับ
ผงนัว
มะนาวครับ
บักนาว
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่ว
หอมมะที่ครับ
หอมบักซี่อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยังนี่
น้ำ
นี่แม่อยู่มือนี่แม่หยังนี่คือมาใหม่ยังไง
แหวนแหวนหน้าหน้าครับ
ฮะ
แหวนหน้าหน้าครับ
แหวนพญานาค
ครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเฮาจะไปสอกันอยู่อยู่วางเฮากินข้าวเอา
ครับ
เอาเฮ็ด
แต้ว
เอาเฮ็ดแม่บัดนี้มีหยังแหน่
ครับพี่น้องครับ
เอาเบิ่ง
ไต้หอมที่วันครับ
ใส่ก่อนเลยบ่
ไต้วันครับตีวันครับ
สูตรใดน้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ใส่หอมบักซี่ก่อนข่อยเห็นแต่เล่านี่ล่ะว่าเอาคนบาดนี้ คนมันเข้ากันก่อน
ครับ
บ่
แม่ครับแม่ครับ
โอ้สูตรใดน้อพี่น้องเด้อใส่หอมบักซี่ก่อนบาดนี้เอาเอาใส่ผลเครื่องปรุงหยังไงบัดนี้เอา
มามาครับ น้ำตามเบียร์ครับ
เอาเอา
น้อยครับ
ใส่หลายบันไดนี่
น้อยครับยัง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 มันตัดกันครับ
เดี๋ยวมันตัดกัน
ตัดตัดตัดมะนาวนี่ครับที่
เออโอ้บักพริกใส่ไปเลยบ่นั่นน่ะ
นะครับ
โอ้
ต้นเดียวครับเลย
ผงชูรสล่ะใส่ไปเลยบ่นั่นน่ะ
นะครับ
โอ้ใส่หลายเสียบหลายเด้อพี่น้อง
ใส่นัวจับนัวครับ
ข้าวคั่วก็ใส่ไปเลยบ่
ครับอันนี้ความเบียงครับนี่ความเบียง
บักนาว
ครับความเบียง
เดี๋ยวเดี๋ยว บักนาวจักเปียงก่อน
สองครับ
สองเปียง
ตอนนี้ถามเลยครับเบื่อมันเปรี้ยวดี
เพื่อมันเปรี้ยวดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับต้อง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 มาเปรี้ยว
สูตรสูตรเสียโขงกินได้บ่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อบัดนี้ อืม โอ้เฮ็ดหยังก็จะเสียบจังเนาะพี่น้องคือหอมเด้อปลาโขงบ้านได้คนไหม
ครับคนนี้ครับมาครับ
คนเลย อืมบัดนี้มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดจังไดมันเป็นจังไดมัน มันเป็นจังไดโขงมันต้องใส่หยังอีกบ่นี่
แต่อยู่ครับแต่อยู่
ใส่ปลาแดกบ่
น้ำปลาหน่อยครับ
เอาน้ำปลาโอ้ลืมน้ำปลาพี่น้อง
ครับ
อืม เอาใส่น้ำปลา
ครับแต่ก็เดียวแต่ยังไม่เข้ม
โอ้คือหอมเด้อว่าผง
มามามา
หอมจ่วยๆขึ้นมาสิ
ตอนนี้ครับเนี่ยมันเข้มครับหลายๆน้ำมันมันมันอยู่นัว
แม่นบ่ เอามาเบิ่งกับบัดนี้มันกินได้บ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาเอาเป็นไดสิเบิ่งดูบัดนี้คง
ครับเข้มมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่าๆให้ข่อยเบิ่งนำแหน่อ้าวเป็นได
อืมแจ๋ว
แม่นบ่
แม่นครับแม่นตัวเดียวครับ
เอาถือกล้องข่อยข่อยสิกินข่อยสิซิมึงบัดนี้เอาเอาจะบังกล้องถือดีๆนี่นี่มือจะบังท่านนี่บังเงี้ยงมาหาข่อยตัว จะไก่ไรไหม อืม เอาคือตักยากแต่คงโอ้ยยังไงนี่ เอา เห็นบ่
เห็นครับเห็น
อืม คือเป็นที่ว่าคง คือแซ่บแต่ว่า
ครับ
เอาเลย
ครับสวัสดีครับ
ลงตัว สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือหรอกครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิมาครับ
ครับส่วนตอนนี้เพียนครับ
ซอคงซอเกียงๆคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ซอคงเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินมื้อนี้วะ
ลำ เฮ็ดถึงผมครับ
ยำเห็ดเผิงขมพี่น้องสิกินได้คือบ่ได้มาลองเบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสู่กิน แต่ว่ามื้อนี้ เจ้าไล่อิหยังอยู่นี่
ไม่มัน
ใส่
มันไปแล้ว
บ่
มันไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยเนาะจะบ่มีก็ว่าเนาะ ฮอดไสล่ะ
ว่าในมันวันดู
ฮอด <laughs> มื้อนี้บ่มีน้ำยาเติมนะครับพี่น้องมื้อนี้น้ำยาเบิดครับ
ตัวน้ำหนา
<laughs> สมน้ำหนาพี่น้องเจ้าก็บ่ได้กินกันล่ะแต่ว่าก็บ่ให้เรากินคือเก่าล่ะครับมาลุย
ได้ ครับด้วยครับพี่น้องครับ
ใส่แมงวันอยู่นี่
มันไปแล้ว
เอาลุย
ครับ
มาพี่น้องมายับเข้ามาหากันได้พี่น้องเด้อ
ต่อคลิปต่อพี่น้อง
ของทิพเก่า เอายับเข้ามากินน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวกินน้ำมันร้อน เมียตัดหัว
แต่ที่แรกคือบ่กิน
แม่นไอ้นั่นเนี่ยมันว่าจะกินเนอะ
ลืม
ลืม
ลืมพี่น้องมากินก่อนเพิ่นแล้วบัดนี้ อืมก้อยได้อพี่น้องเด้อก้อยเอ้ยมันเพิ่นว่ายำยำ
ลำลำ แล้วไม่ถึงผมมาพี่นอน แก้ว
ขอมีบ่
มีอ่ะมี
อืมเนาะ
บ่บ่
แซ่บของเราอยู่พี่น้องยำอี อือหือ เป็นไงคง เฮ็ดเองเป็นไงเจ้า เราเฮ็ดเองนี่พี่น้องเด้อ
ครับครับครับ งานดีครับน้อง
อืม โอ้มันก็แซ่บเลยล่ะ
ครับครับ
ครั้งแรกที่ผมมากินเนี่ยพี่น้องเด้อ ยำอันเห็ดอันนี้ ผมบ่กล้ากินปานใดดอกผมย้านเห็ด เพิ่นว่าเห็ดเพิ่นผมมันกินได้เพิ่นว่าเขากินเบิดบ้านทั่วบ้านทั่วเมือง
แม่นครับแม่นอยู่บ้านน้ำมาบ้านครับน้ำมากินแซ่บครับน้ำแซ่บกว่า
อืม
น้ำแซ่บกว่า
เชื่อบ่
ไม่ดีครับ บ่
หอมนี่
มีบักแตนด้วยครับ
อืม
แต่ตอนหน้า
เลยบอกพี่น้องซะ
หน้า ยังเหมือนครับแต่แต่ตอนนี้เสียแล้วครับ
ทำเงินบ่
ครับนี่
อืมซื้อยังเนี่ย
ยืมเงินครับ
ซื้อยัง
ยี่เดียวครับ
อืมซื้อเดี๋ยวเฮ้ย
ครับอันนี้ตอนเมาแดดเมียพิษนะไม่นอนตอนเมาแดดครับเมียพิษ
อืม
ไม่เมียพิษ
สีแหล่
ครับจำไม่ได้
กะลำแหล่เขาเอิ้นน่ะ
ครับ
จำไว้
ครับ
มันสีน้ำเงินดอกสีน้ำเงินคือเสียเจ้าผุนตัว อืม
แล้ว
พักหน่อยน้องมือเนาะ ครับยังเดียว
ขึ้นมาไหมครับ
มันยังสิแม่ แกงมันจะเสียบ่ในคง
แตนน่ะผมมีอยู่ครับ ผมมันนี่แตน ผมไม่รู้ไหมครับ ไม่ทันผมมันนี่
มันก็บ่ยังขมมันเด้อ
ครับอย่างก็ดี
อืมบ่กินเลย
ครับ หากินได้ได้ผมได้นั่น
หืม มันยากหรอกคนหามาหายให้เบิดมื้อ ต้มกับมื้อหนึ่งบ่
ต้มกับมันหนึ่งนะพี่น้อง ผมจะเอามาตีต้มไหม
ต้มตั้งแต่มื้อเช้าครับตอนนี้สิเที่ยงแล้วเนี่ย ผมก็ได้กินต้มสามน้ำบ่เจ้าต้ม
ครับน้ำน้ำครับพี่น้อง
ต้มกับมื้อหนึ่งบ่
ครับ เดี๋ยวเอามาแตน
เฮ็ดยากครับเพราะว่ามันยามมันบ่จืด แต่ป่านนี้ก็ยังมีขมนิดๆเนาะ
ครับ
ขมนิดๆครับเนี่ย อืม
แก้ว
อืม ลูกเก็บเบิด อืม อืม
ครับ
เข้ากันเลย อืม
ง่ายดี เนาะ มาครับนี่หนักน้ำหนักน้ำหนักอะไรนี่
ยังอีก ยังอีกยังอีก เป็นหยัง
เจ้าว่าดี
บ่
มันแข็งเกิน
อืม มันกรอบเป็นหยังตัวแขวโค้ง
น้ำ น้ำไม่น้อยหนึ่งมันหมด
อืม อืม
แหวน แม่นานาด
ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
แม่นานาดครับแม่บ่หูผมบ่หู
เอายังกรอบ
ตัวแม่บ่หูผมบ่หู
ตัวแม่ตัวผู้ผมก็บ่รู้ตัวผู้หรือตัวเมีย
แก้ว
<laughs> เอามาจะใส่
ตอนนั้นนมครับ
ฮะ
ตอนนั้นนม แล้วตอนนั้นนม
พระครณนครพนม
ครับ
โอ้จะไปนครพนมมาบ่
ไปเที่ยวมา
ป้าย่างดี
แก้ว
ป้าตัวแล้วไปเที่ยวนครพนมมาพี่น้อง โอ้ก็ได้ไปไกลแล้ววะ
ไปเที่ยวเห็นครับ
อืม
มันอ้วนเถอะเนี่ยน้ำไม่หลงเลยเหรอ
อืม คักด้วยของครับไง อืม
เด้อ
บ่เผ็ด อืม
อืม
หอมดี
หน้าตาต้องเรื่องหน้าตาเอ็นตัวไม่ดี
อืม
หน้าตาต้องหน้าเอ็นตัว
อืม นั่นก็
หน้าตาต้องดีตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเปียบอก ไอ้ตัวนี้แต่ตาต้องดีตัว
โอ้ อืม อืม เพิ่นว่า ให้เพิ่นยังแดกฝากซ่องเจ้าเองโลดว่านั่นบ่ให้บ่แล้วบ่อยากเว้าบ่
ครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวเพิ่นแปลบ่ออกอืมมามากินไปก่อนสิบอก
ครับ
คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโขงนำเด้อครับครับพี่น้อง บ่าวโขงกับบ่าวแดกเสีย เสียโขงนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe โอ้มันฟงใส่ปากเพิ่นบ่
บ่พุ่ง
บ่ฟง Subscribe เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำคือเก่าหลายพี่น้องเด้อ
แก้ว
โอ้วางสองคำว่าเกี่ยวเลยบ่
ครับ
ลุย
ครับเนี่ยเนี่ย
โอ้มันก็มึนตะลุยตะลุยจังซี่
มันมึน
อืม มันแซ่บด้วยหง
ครับครับ จะล้ำแซ่บบ่ อยากจะเตี้ยอยากจะเตี้ยไปล้ำกินได้จะเตี้ยแล้วกิน
อืม ใส่ปลาแดกน้ำเลยพี่น้องเด้อ ลืมใส่เพิ่นเบิ่ง
แม่นอยู่มันนัวดีอยู่ มันล้ำมันดี
อืม คัก
แก้ว
คักบ่
ตาเลือบ บัดบัดบัดทุเรียนนะ
เป็นหยัง
นานี่นาทุเรียน
อยากกินทุเรียน
ครับ
โว้ตองมาเดี๋ยวคงเอ้ยแพงแพงแพง
นั่นอยู่
มันดูละสามสี่ห้าร้อยมันข่อยบ่มีเงินซื้อดอก
ไม่ได้ตื้อกินกินอยู่
หึ
ตัดตัดตื้อกินอยู่มันแพง
มันแพงโพดมันแพงโพดซื้อกินแนวอื่นบ่เนาะ
เออเราตื้อ
แพงบ่แพง
เราตื้อตื้อแพงเนี่ย นานาเรียนก็ดีแล้วนา
อืม กินมันไปก่อน
ครับ ที่มันมีก่อน
บักมี่เออแม่น
ครับ
อืม อืมแซ่บเลยโขง อืมอืม อืม น้ำน้ำเงาหุ่นน่ะขวกคักอืม
โอ้ย
กลืนไปเลยละ
มาตามเบียดเนาะ
มาไปอีกละ
ก็เยอะมันไม่หรอก ก็เยอะมันไม่ก็เยอะ
หืม
ก็ดีตรงมันไหน
ก็ดีพวกคนมันไหนอืมแม่น
แม่น
ต้มด่วนเด้ หืม
จับมือ
ยัง
จับมือ
กันกันมือเจ้าของ
ไม่ใช่กันอย่างนี้
ที่เงี้ยแตกแล้วเรียกผมมา
มันร้อน
นึกออกอืม อืม คนจะมา เอาผล เห็นบ่ มาบ่ผล
ว่าเนี่ยว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์นึงไปเนี่ย อืม เพราะว่าบ่เบิดอีกเด้อคง เนี่ย
แล้วไอ้ตอนที่น้ำมันผมมันว่า
อืม อืมหอยพ่อหรอใคร กินอิ่มมั้งจ้อง
ครับ
มันขมไหม มันเป็น ซึ่งกับบ่เคยค่อยกินมาได้เด้อพี่น้องผมบ่เคยมากินมักเฮ็ดนี่ บ่เคยกินอ่ะอืม
เจ็บด้วย
แล้วว่าเราอยาก
ตัวนึงรับย้อนว่า
เราไปซื้อมาให้ผมเฮ็ดสู่กินเราเฮ็ดสู่กินนะครับว่า ผมไม่ตังค์เราไปซื้อนั่นล่ะ แล้วว่าสิเฮ็ดสู่กินแล้วว่าเราอยากกิน แล้วมัก แต่ว่าส่วนบ่าวแดกก็บ่ค่อยถนัด บ่าวแดกถนัดแต่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อไข่ไอ้ เฮ็ดนี่ผมบ่ถนัดดอก มักอยู่กินแต่เห็ดเฟียงข้อยมักอยู่เห็ดเฟียง
เนื้อเนื้อตัวใหญ่เลย
หือ
ตัวใหญ่
ก้อยหยัง
ตัวเพียง
แม่นบ่
แม่น
เอ้ามันบ่ก้อยดอก แต่ว่าเฮ็ดนี่ข้อย บ่ค่อยกิน ข้อยบ่เคยกิน โอ้ย คนอยากกินน้ำนะครับกันพี่น้องเด้อ
ผม
ขมบ่
ผมไม่เยอะ
อืม
ผม
ขมอีดีจ้ะ พ่อละข่อยเจ้ากินเลยเจ้ากินเลยกินให้อิ่มเลย ข่อยนั่งเป็นหมู่ได้กินเลยเล่ามัก แก้ว
นานดิ
เอาไป นี่บักแตง นี่บ่กินเบิด
อืม
อืม พริกบ่
อืม
พริกกระเทียมบ่
บ่มันเผ็ด
อืม อืม หันคันบ่เบิดนี่เอาไปเจ้าเอาเมื่อกินเลยเด้อ
ครับ
ข่อยบ่เอาแล้วข่อยบ่เอานำแล้ว ข่อยบ่ถนัด อืม งามตะแวนเพิ่นน่ะว่า
แมงตัวแมงตัวมันบอกเลย
<laughs> แหวนตัวแม่ตัวผู้เบิ่งบ่ออกเลยพี่น้องเพิ่นว่าจักมัน <laughs> โอ้ยเงิดเราบ่แนวใด อืมคือกากคือกากอยู่
เออ
หยัง
อิ่ม
ฮะ
อิ่มอีก
อิ่มละ
ครับ
อ๋ออิ่มก็บอกพี่น้องแล้วนะเอากินน้ำ
นั่นครับยังไม่ครับ
บ่เบิดเจ้าเมื่อกินเลยเด้อเจ้าเมื่อกินเลยข่อยข่อยบ่เอา
เริ่มไปแล้ว ครับ
ข่อยย้าน ข่อยบ่เคยกิน <laughs> เป็นไง
ผมผม
อืมมาบัดนี้ เรียบร้อย
ใช่ไหมครับ
เฮ็ดเงียเฮ็ดหยังออกดีๆจะได้รอ อืมแจ๋ว <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะพอซ้ำนี้เนาะเพียงเนาะหันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกกับเสียโขงบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋าบอกก่อนนะ
ได้ด้านครับ
อย่าล่าอย่าล่างกันเนาะคือเก่านะครับฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อที่ยังสู้กินเสียโขงสิหาหาแนวมากินแซ่บๆแล้วสิบอกผมดอกแต่ละมื้อ ว่าสิอยากกินนั่นกินนี่อันนี้เพิ่นอยากกินเสนอมาผมก็เลยจัดให้เราครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะเสียโขงเนาะ
ครับ
บาย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เสียบดูมันหลายกินหมด